ลัคนาราศีเมษ ในเดือนตุลาคมถ้าจะดูเรื่องเงินดูพฤหัสให้ดีว่าทักษาเสียไหมทักษาเสียเงินจะเดือดร้อนได้ครับอังคารเสียไหมถ้าอังคารเสียการติดต่อประสานงานมันจะติดขัดครับ แต่ลัคนาราศีเมษ ในเดือนตุลาคมถ้าจะดูเรื่องความรัก ให้ดูดาวศุกร์ให้ดูดาวพุธให้ดีๆครับ ศุกร์ไม่เสีย พุธไม่เสียรักนี้ไม่สะเทือนครับ แต่หากศุกร์เสียพุธเสีย รักนี้สะเทือนแน่ครับแต่ ไปฟังคำทำนายแบบละเอียดเจาะลึกกันเลยตามมาตามมาตามมา สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคมนะครับดาวที่สมผุดในกระดานสมผุดณวันที่1ตุลาคมนะฮะแต่วันที่1ตุลาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ดาวพุธเนี่ยยังอยู่ที่ราศีกันครับนะฮะ และจะย้ายจากราศีกันมาสู่ราศีตุลในวันที่6ตุลาคมนะครับผมก็เลย อีก6วันเองแล้วเราก็ทายตุลาทั้งเดือนนะฮะครอบคลุมต้อง24วันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยยกมาที่ตุลนะฮะน่าจะมีประโยชน์มากกว่าครับ นะฮะ ส่วนดาวศุกร์เนี่ย นะครับ เขาเนี่ย จะย้ายจากตุลเนี่ย ไปพิจิกนะฮะ16ตุลาก็ยังอยู่16วันครึ่งเดือนแรกก็เอานะยังได้อยู่นะฮะส่วนอังคารเนี่ยจะมาที่กรกฎก็19ตุลาคม19วันก็ยังอยู่ที่มิถุนเอาที่มิถุนแล้วกันอย่างนี้นะครับผมเริ่มกันครับ ลัคนา ราศีเมษดาวประจำตัวท่านน่ะ คือดาวอังคารครับนี่เลข3ไทยนี่นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้อ้าวยังอยู่เหมือนเดิมครับเดือนที่แล้วฉันก็อยู่มิถุนเดือนนี้ฉันก็อยู่มิถุนแต่อยู่19วันนะฉันอยู่19วันก็ยังทายมิถุนอยู่เขายังอยู่ในภพของสหัชชะอยู่นะครับ ทีนี้ตัวเองไปอยู่สหัชชะเนี่ยสหัชชะแปลว่าอะไรก่อนสหัชชะแปลว่าญาติก็ได้เพื่อนก็ได้คนสนิทก็ได้นะฮะ หรือติดต่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนานานะฮะติดต่อประชาสัมพันธ์เดินเรื่องเอกสารได้หมดติดต่ออะ วิ่งเต้นก็อันเดียวกันนี่แหละวิ่งเต้นก็ได้ นะ <laughs> ฮะได้หมดอะได้หมดอะ ฉันไม่อยู่ใน ภพสหัชชะนะฮะเรียกว่า ฉันอาจจะ ร่วมอะไรกับคนใกล้ชิดนะฮะร่วมอะไรกับญาติกับเพื่อนทำอะไรบางอย่างจูงมือกันไปติดต่อวิ่งเต้นอะไรบางอย่างได้หมดได้หมดได้หมดนะฮะอังคารนอกจากเป็นตัวคุณแล้วอังคารมาจากพิจิกด้วยนะใครอ่ะที่พิจิกนะฮะที่พิจิกเนี่ย เขาคือเจ้าเรือนมรณะครับ นะฮะยังอยู่ตรงเนี้ยแล้วมรณะก็มาอยู่ในการติดต่อนะฮะอาจจะเรียกว่า ยังเป็นกลิ่นไอของเดือนกันยาร่วมนะฮะ มรณะมันแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยฮะนะเอ๊ะคุณกับญาติมีอะไรสัมพันธ์กับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไหมทำให้ต้องวิ่งเต้นทำให้ต้องติดต่ออย่างนี้ก็ทายได้นะหรืออาจจะเรียกว่า มีเหตุติดต่ออะไรมีคำว่าอ่ะมรณะมันแปลว่าทางไกลก็ได้นะ ฮะ มีเหตุอะไรที่ต้องมีคำว่าทางไกลเข้ามาสัมพันธ์ดวงชะตานะฮะ ฉันจะต้องไปวิ่งเต้นฉันจะต้องไปติดต่อได้หมดอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะอาจจะร่วมกับญาติทำคนเดียวก็ได้ร่วมกับญาติก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือในส่วนดีเลยในส่วนดีมีเหตุเรื่องของมรดกตกทอดนะมรดกตกทอดเข้าสู่ดวงชะตาฉันกับญาติจูงมือกันไปติดต่ออะไรบางอย่างมันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของมรดกนะมันเป็นเรื่องของมรดกนะบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยบางคนก็ติดต่อเรื่องมรดกนะเป็นเรื่องคุณงามความดีอย่างนี้เป็นต้นนะเรามาดูต่อติดต่อเรื่องอะไรให้มันลึกกว่านี้หน่อยได้ ก็ต้องดูดาวดวงอื่นกันนิดหนึ่งนะฮะต้องดูดาวดวงอื่นกันนิดหนึ่งนะ ดูการเงินก่อน <laughs> คนเราเนี่ยนะดูตัวเองเสร็จดูเงินก่อนเงินมาก่อนเงินมาก่อน ดาวการเงินเนี่ยก่อนจะไปดูว่าเงินฉันไปไหนมาดูว่าใคร มายุ่งกับเงินฉันก่อนดีกว่าไหมนั่นนะสินะ พระรหัสมาอยู่ในภพการเงินครับนะ พระรหัสเนี่ยจรเข้ามาภพการเงินของลัคนาราศีเมษนะพระรหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนที่ราศีมีนภพวินาศนะครับนะ วินาศนะเฮ้ย วินาศเว้ยเสียหายเว้ยนะวินาศสันตโลเสียหายได้ เฮ้ยแต่อย่าไปทายอย่างนั้นสักทีเดียวก็กระไรอยู่ วินาศมันมีส่วนดีเหมือนกันนะครับนะ เบื้องลึกเบื้องหลังครับ นะ ต่างถิ่นแดนไกลครับนี่วินาศทั้งนั้นในส่วนดีมีร้ายแต่เขาเป็นชื่อภพภูคือภพ เรือนร้าย มันโอกาสร้ายได้นะ ก็ชื่อเขาตั้งมาให้ร้ายก็แสดงว่ามันต้องร้ายเขาถึงตั้งชื่อมาอย่างนี้นะ แต่มันทายดีได้หมายถึงว่าเฮ้ยภพเรือนร้ายก็จริงมันมีเรื่องดีก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นงานจะตีว่าร้ายซะอย่างเดียวไม่ได้หรอก ลัคนาเดียวกันก็ช่างเถอะนะฮะ ลัคนาราศีเมษเฮ้ยเหมือนกันเฮ้ยดาวจรเอาก็อยู่เหมือนกันนะ ทำไมไม่ดีเหมือนกันล่ะนั่นนะสิเอ๊ะหรือว่าร้ายให้เหมือนกันไปเลยสิก็ดาวจรเหมือนกันจะดีจะร้ายก็ว่ากันไปเลย ไม่ได้ครับ นะอ้าวทำไมไม่ได้ <laughs> มันต้องมีอะไรแย้งฮะ นะ เฮ้ยเมษเหมือนกันทุกคน ดีเหมือนกันทุกคนไหมเป็นไปไม่ได้ครับ ร้ายเหมือนกันทุกคนไหมเป็นไปไม่ได้ครับอ้าว ไปกันใหญ่แล้วนะดาวเหมือนกันลัคนาเดียวกันเดี๋ยวทายดีเดี๋ยวทายร้ายเอายังไงอ่ะแล้วฉันจะเอายังไงล่ะนั่นสิ ไม่ยากหรอกครับ เราก็ต้องถามว่าเอ๊ะฉันควรจะทายดีฉันควรจะทายร้ายถามใครดีล่ะย้อนก่อนถามใครดีต้องถามท่านทักษะก็คือ ดาวทุกดวงที่มาอยู่เนี่ยเอาอย่างนี้ก่อน ดาวที่มาอยู่เนี่ยนะ ที่เขามาเนี่ยบริบทเขามาอย่างไร นะ หากเขามาดี ก็ต้องว่ากันดีๆนะครับ ถ้าเขามาร้ายล่ะ ก็ต้องคุยเรื่องร้ายๆล่ะครับนะท่านทักษาพอบอกได้ครับว่าวันนี้เดี๋ยวนี้อ่ะพฤหัสเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้พฤหัสบริบทมาเป็นยังไงนะบริบทคืออะไรฮะทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับ บริวาร อายุเดชสี มูลอุตสาหะมนตรีกาลกินี นะครับหากเป็นทักษะดีๆทั่วไปเอาเป็นสีสิริมงคลอันนี้ดีมากเลยนะฮะบริวารอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรี อันนี้เป็นทักษะที่ไม่เกเร แสดงว่า พระรหัสมาดีมาอย่างมิตรแหละทีนี้มาดี สมมติพระรหัสเป็นกาลีล่ะจะทายดีลองดูสิว่าจะตรงไหม <laughs> นะมากาลีนี่เต็มเบอร์เลยนะฮะเรียกว่าโอ้โหเต็มเหนียวเลยพระรหัสกาลีพบการเงินนะฮะเรียกว่า เกิดความ วินาศนะอีกด้วยนะ กาลีอีกด้วยนะบวกกันตกการเงินนะฮะ ทำนายเนี่ยแบบจะๆเลยฮะเกิดความเสียหายทางการเงินเข้าแล้วล่ะ นะเกิดความเสียหายทางการเงินเข้าแล้วล่ะแต่ พระรหัสเขามาดีล่ะสมมติฉันเป็นสีอ่ะเป็นสีคือสิริมงคลล่ะ มีสิริมงคลอยู่ในภพการเงินฉันเป็นวินาศนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวินาศนะนะ ต่างถิ่นแดนไกลได้ไหมมีต่างถิ่นแดนไกลมาสัมพันธ์การเงินเกิดคุณงามความดีขึ้นให้คุณประโยชน์ทางการเงินฉันอย่างนี้ก็ได้หรือเบื้องลึกเบื้องหลังนะ มีใครมาแอบช่วยทางการเงินอยู่เบื้องหลังเอ้ยถ่ายได้เลยเต็มปาก เป็นสิริมงคลนี่เป็นสิริมงคลนี่นะฮะเป็นสิริมงคลนี่เห็นไหมต่างกันหรือยังต่างกันแล้ว ต่างกันทันทีเลยนะบางคนถ่ายดีบางคนถ่ายร้ายเห็นหรือยังเมษเหมือนกันใช่ไหม ดาวจรเหมือนกันใช่ไหมทำไมถ่ายไม่เหมือนกันด้วยเหตุนี้นะครับ ด้วยเหตุมีคนเยอะเลย ไม่ถ่ายดีไปเลยนะเฮ้ยผมก็พูดอยู่เนี่ย <laughs> ผมก็พูดอยู่เนี่ยพูดทุกคลิปด้วยพูดทุกคลิปด้วยนะแปลกจังนะฮะแปลกจังหรือฟังนาทีแรกแล้วก็ออกมาถ่ายดีถ่าย <laughs> ได้นะผมก็งงเฮ้ย เฮ้ยผมฟังไม่ยากนะ ฮะ ไม่ยากจริงๆฮะ ก็บอกกันตรงๆเนี่ยนะฮะจะให้เหมือนกันไม่ได้มันมีบริบทของดวงดาวนะดาวเขามาดีก็ทายดีดาวมาร้ายก็ถ่ายได้ถ่ายร้ายนะฮะ ทีนี้ช่องผมเนี่ยช่องผมก็จะทายทั้งดีและร้าย ทำไมล่ะ คุณก็ได้รู้ว่า ฉันร้ายว่ะอ๋อร้ายอย่างนี้เหรอ ดีอ่ะอ๋อดีอย่างนี้เหรอ แสดงว่าพูดเรื่องการเงินดีแสดงว่าอะไรฮะเฮ้ยแถวแถวเนี้ยมันต้องดีแหละ พูดเรื่องร้ายแถวแถวนี้ก็เรื่องร้ายนะฮะคุณก็ดู คุณร้ายอย่างที่ผมว่ามาแสดงว่าเกิดความเสียหายกับดาวพฤหัสแล้วหรือไม่ก็ดาวศุกร์เจ้าเรือนเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วทักษะศุกร์เสียไหมอ่ะพฤหัสเสียไหมทักษะหากพฤหัสเสียศุกร์เสีย ดาวการเงินเสีย มีเรื่องกันแล้วล่ะเรื่องเงิน มีเรื่องแล้วล่ะในช่วงเนี้ยมีเรื่องแล้วล่ะเห็นไหม ฟังไม่ยากครับทำไมถึงต้องถ่ายสองที นะบางคนบอกโอ้ยถ่ายกักยังไงก็ถูกบ้าฟังให้ดีๆจับใจความนะฮะเปิดจิตเปิดใจต้องพูดอย่างนี้เปิดจิตเปิดใจแล้วฟังเพลินๆก็อ้าวเฮ้ยนะฮะ เอาให้จริงจังหน่อยผมทายอย่างจริงจังช่วยฟังอย่างจริงจังแล้วคุณจะรู้ว่ามันเกิดประโยชน์กับคุณนี่แหละเชื่อผมเถอะ นะฮะทายฟรีๆเนี่ย ทายจอในคลิปเนี่ยทายฟรี แต่ฟังแล้วนำมาใช้เนี่ยเกิดประโยชน์นะขอบอกก่อน เราเข้าเรื่องกันเลยนะฮะอย่างที่บอกอธิบายทุกคลิปเพราะมันมีคอมเมนต์ทุกคลิปอีกอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเฮ้ย ฟังไม่ยากสักนิด แต่ทำไมเขาตีความไม่ออกวะ นะหรืออาจจะเป็นไปได้ นะฮะ ครูไม่ว่าจะคนไหนก็ช่างเหอะสอนในห้องเรียนตามปกติสอนในคลาสปกติ ยกเว้นห้องพิเศษที่มันเด็กฉลาดหลุดอะไรเพราะห้องคิงห้องอะไรพวกนี้เด็กนั้นมันไม่ตกหรอก สอนในห้องปกติคลาสปกติเชื่อเหอะมันจะมีคนสอบตกนะผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะจะให้คนเข้าใจเราทุกคนคงไปไม่ได้แต่ว่าผมว่าผมฟังง่ายแล้วนะจริงเชื่อเหอะเชื่อเหอะนะง่ายง่าย ทายเหรียญสองด้านครับ ทายดีทีหนึ่งทายร้ายทีหนึ่งเฮ้ยบางคนบอก เฮ้ยผมอยากรู้ว่าผมทักษะอะไรอยากรู้ว่าฉันอยากเจาะลึกแล้วไม่ยากครับท้ายคลิปผมมี pop-up เด้งขึ้นมาการหาทักษะคุณเข้าไปเรียนรู้คุณจะรู้เลยว่าวันนี้เดี๋ยวนี้พระรหัสคุณเป็นอย่างไรพระศุกร์คุณเป็นอย่างไรและทั้งหมดเนี้ยเป็นอย่างไรรู้เกลี้ยงทั้งกระดานเลยนะผมจะทายทุกดวงดาวดีทีหนึ่งร้ายทีหนึ่งคุณก็ได้รู้นะ ดาวคุณมาดีอ๋อมันดีอย่างนี้ ดาวคุณเสียหายมันร้ายอย่างนี้เอาไปป้องกันครับได้ประโยชน์ครับเชื่อผมเราเข้าเรื่องกันชัดๆสักทีเราพบทมาเยอะ หากพระรหัสเป็นกาลกินีก็ต้องบอกว่าเฮ้ยระวังนะระวังมันจะเกิดความเสียหายทางการเงินทางหนึ่งทางใดและ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวมาดูดานี่ย่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกอะไรไหมว่าเสียหายอย่างไรนะหรือดีอย่างไร เกิดความเสียหายเรื่องเงินเงินทองทองแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ พระรหัสยังมาจากธนูด้วย นะครับธนูนี่พบอะไรฮะ พบสุภะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ครับสุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้ครับนะอ่ะพอสุภะเสร็จนะฮะพอสุภะเสร็จแล้วเนี่ย เรามาเจอคำว่าสุภะเนี่ยนะฮะเกิดเป็นกาลกินี นะ อาจจะมีเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นำปัญหามาให้ มันเกี่ยวเรื่องเงินซะด้วยสิอย่างนี้เป็นต้นต่างถิ่นแดนไกลเหมือนกันเลยฮะที่วินาศนะก็แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลที่สุภะก็แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลแสดงว่า ทางไกลอาจนำปัญหามาให้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกลเขาอยู่ทางไกลแต่ว่าเขามาขอความช่วยเหลือทางการเงินคุณไง อย่างนี้ก็ได้ครับนะหรือจะเรียกว่า ความสำเร็จทางการเงินช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะแล้วเงินคุณไปไหนทีนี้ การเงินเขาว่าสมมติว่า พระรหัสเป็นกาลกินีอย่างเงี้ยเงินไม่ดีไม่งาม แล้วเงินไปไหนเงินมาอยู่ที่ตุลครับพบเลยฮะ พบปัตตนิ นะครับปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองครับคู่หุ้นส่วนครับคู่ค้าคู่สัญญาปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา เฮ้ย มันไปเดือดร้อนถึงคู่ครองอาจจะมีว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาขอความ อนุเคราะห์ทางการเงิน นะ เฮ้ยฉันไม่พร้อมอ่ะ คุณอาจจะไปขอกับคู่หุ้น คู่ครองก็ได้ นะขอความช่วยเหลือจากคู่อ้าวกาลีไปอยู่ตรงคู่ครองนี่ขอความช่วยเหลือหน่อยไหมคู่ครองอย่างนี้เป็นต้นคือเอาภาระเนี่ยไปสู่คู่ครองอีกคนนึง อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ อ่ะพระราชเกิดเป็นสิริมงคลนะเรามาคุยเรื่องดีๆเมื่อกี้ดาวเสียแล้วนะทีนี้ดาวดีแล้วล่ะดาวดี พระรหัสเป็นสิริมงคลขึ้นมาเงี้ยเอาละมีสิริมงคลอยู่ในภพการเงินฉันละ ต่างทิศ สุภาก่อนสุภาก่อนเมื่อกี้พูดถึงสุภาสุภาก่อน ผู้หลักผู้ใหญ่นำผลประโยชน์ทางการเงินมาให้ฉันอย่างนี้ก็ถ่ายได้อย่าลืมนะตัวเองเนี่ยมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับมรดกหรือเปล่าผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ผลประโยชน์ทางการเงินฉันนะเป็นสิริมงคลนี่นะทางต่างถิ่นแดนไกลนำผลประโยชน์ทางการเงินมาให้ฉันอย่างนี้ก็ได้หรือ ร่วมกันนะร่วมกันสุภะร่วมวินาศนะมาอยู่ในภพการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่ ซ่อนเร้นนี่วินาศนะซ่อนเร้นนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ แอบใช้คำว่าแอบเลยอันนี้มันมีซ่อนเร้นนี่แอบให้อะไรอยู่เบื้องหลังผู้หลักผู้ใหญ่แอบให้ผลประโยชน์อะไรอยู่เบื้องหลังทายได้หมดครับ ถือว่าทายดีไงครับนะและแอบมาให้เนี่ยไปไหน การเงินไปไหนการเงินไปอยู่ในคู่ครองนะฮะอาจจะเรียกว่า ให้กระทบชิ่งก็ได้อย่างเงี้ยจริงไม่ได้พูดเล่น ให้ที่คุณ แต่ผลประโยชน์เนี้ยถึงคู่ครองด้วยนะขอบอกนะถึงคู่ครองด้วยนะขอบอกอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนที่ราศีตุลเขาอยู่ตรงเนี้ยเรื่องคู่ครองแล้วก็เด่นนะการเงินเขาก็อยู่ตรงเนี้ยนะฮะมีอะไรดีๆเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลให้เข้ามาเนี่ย ให้กับคุณ แต่ผลประโยชน์เนี้ยถึงคู่ครองด้วยนะคือเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยละนะ อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์คู่ครองเป็นคนรับผลประโยชน์อย่างนี้ก็ได้มีคืองานเนี้ยผู้ใหญ่ให้คุณ แต่คุณน่ะได้ผลประโยชน์ครับ คุณน่ะและคู่ครองคุณน่ะได้ผลประโยชน์ร่วมด้วยแน่ๆละนะทีนี้ อยากจะบอกตรงนี้นิดหนึ่ง นะอยากจะบอกตรงนี้นิดหนึ่งอาจจะเรียกว่า ในดาวศุกร์เนี่ยที่อยู่ที่ราศีตุลเนี่ยเขามีดาวพุธร่วมไง นะอาจจะเรียกว่าเฮ้ย คุณเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกอย่างนี้ยังทายได้คุณเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก คู่ครองคุณหรือเปล่าล่ะที่เดือดร้อนอ่ะ คู่ครองคุณหรือเปล่าล่ะที่เดือดร้อนอ่ะ แล้วคุณก็เลยไปวิ่งเต้นไงเนี่ยอย่างที่บอกอะไปวิ่งเต้นไปติดต่อสื่อสารอ่ะ เพื่อมาช่วยเขาหรือเปล่าเพราะอะไรครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ยเขากอดกับดาวพุธอยู่ดาวพุธเนี่ย เขามาจากอริครับ นะเขามาจากอรินะอริคืออะไรฮะอริคือปัญหาอุปสรรคครับอาริคือภาระหนี้สินครับอ้าวมาอยู่ซะตรงนี้ด้วยนะพุธนี่ยังมาจากมิถุนด้วยนะอย่าลืม ติดต่อสื่อสารเนี่ยมาจากอยู่ตรงเนี้ยนะ คุณที่คุณไปติดต่อสื่อคือทายกันแบบตรงๆคุณน่ะไปติดต่อสื่อสารในตอนเนี้ย ไปเพื่ออะไรฮะไปเพื่ออยากจะแก้ปัญหาให้กับ สามีหรือเปล่า คุณไปติดต่อสื่อสารน่ะไปแก้ปัญหาให้กับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือเปล่าได้หมดฮะเพราะพระศุกร์เนี่ยเป็นทั้งคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาแสดงว่า ระวังนะ คุณอาจจะ มีปัญหากับคู่ครองหรือคู่ครองมีปัญหาให้คุณคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาระวังมีปัญหามาให้คุณตรงนี้ทายได้ครับนะฮะการเนี้ย คู่ครองฉันมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วฉันก็ต้องไปเป็นคนช่วยวิ่งเต้น โชคดีชะมัดเลยนะโชคดีตรงไหนฮะพระรหัสไม่เสียผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ให้เกิดความสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยทางการเงินช่วยทางการเงินคุณก็เลยเงินทองเนี่ยก็ถึงกับคู่ครองคุณละ นะช่วยแก้ปัญหาให้กับคู่ครองคุณได้ คู่ครองฉันไปทำอะไรนะมันถึงได้เสียหายน่ะเราลงลึกแล้วไหลลงไปลึกๆ ไปดูที่พระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์เนี่ยมาจากราศีสิงห์ภพปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าอะไรฮะปุตตะแปลว่าการริเริ่มลงทุนครับ นะเฮ้ย อ๋อ สามีฉันหรือเปล่านะหรือตัวฉันเองก็ได้ร่วมกับคู่ครองก็ได้ตรงนี้มันทายได้เยอะนะผมไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดเพราะอะไรฮะคุยกันเป็นวันละรับรอง <laughs> คุยเป็นวันละนะเพราะว่าเนี่ยอะ จะเป็นคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเราแยกอะถ้าแยกเรื่องคู่ครองแยกเรื่องคู่สัญญามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตรงเนี้ย เฮ้ย คู่ครองฉันเนี่ย เขาไปลงทุนอะไรหรือเปล่า คู่ครองฉันไปริเริ่มลงทุนอะไรหรือเปล่าแล้วอะไรฮะไอการลงทุนเนี่ยการลงทุนก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยไม่อยู่ในราศีกันภพอริไง คู่ครองฉันไปริเริ่มลงทุนอะไรหรือเปล่า เขาถึงได้ติดปัญหา คือการลงทุนของคู่ครองฉันอะมันไปติดปัญหาเขาติดปัญหาไงเกิดปัญหากับเขาสิ ไม่พ้นฉันละที่ต้องวิ่งเต้นละอย่างนี้ทายได้เต็มปากเต็มคำครับ อ่ะหรือไม่ใช่คู่ครองก็ได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้อ่ะเรามาอีกหน้าหนึ่ง คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะ ที่เราไปลงทุนอ่ะเราได้คุณอ่ะคุณคือลัคนาราศีเมษอ่ะคุณอ่ะไปริเริ่มลงทุนอะไรหรือเปล่า นะ ไอการริเริ่มลงทุนครั้งนี้มันได้เกิดปัญหาและปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาอื่นไกลครับ มันเป็นปัญหาระหว่างคุณและคู่สัญญาครับ นะเป็นปัญหาของคุณและคู่สัญญาครับนะในเรื่องการริเริ่มลงทุนเนี่ยคุณมีปัญหาเขาแล้วล่ะ นะครั้งเนี้ย คงจะต้องมีตัวช่วยแหละ นะอาจจะต้องพึ่งพาคนอื่นอ่ะหนึ่งคุณอาจจะพึ่งพาญาติพี่น้องคนสนิท หรือคุณอาจจะต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ ได้หมดฮะงานนี้ต้องมีตัวช่วยฮะและมีตัวช่วยมาช่วยอยู่ที่ว่าตัวช่วยนั้นน่ะ พฤหัสกาลีไหมล่ะ อังคารกาลีไหมล่ะ นะ ถ้าพฤหัสไม่กาลี อังคารไม่กาลีก็คงจะเบาหน่อยแหละ นะแสดงว่าจะมีตัวช่วยมาและช่วยได้แต่ถ้า พฤหัสกาลีเอ่ยอังคารกาลีเอ่ยอ่ะจะมีคนมาช่วยเฮ้ย เขาอาจจะไม่อยากช่วยก็เลยไม่ช่วยหรืออยากช่วยก็ช่วยไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นครับ นะ ในเรื่องของคู่ครองอย่างเดียวก็ได้ครับนะถ้ามองเรื่องคู่รัก อย่างเดียวเลยเงินฉันไม่สนอย่างอื่นฉันไม่สนงานฉันไม่ได้เสียหายระวังแล้วทีนี้มาใหม่แล้ว ระวังครับ ในเดือนตุลาคมลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมให้ระวังมีปัญหากับ คู่ครองครับ จะเป็นคนรักก็นับนะครับคู่ครองในที่นี้คนรัก ก็นับ สามีเลยก็นับเป็นแฟนก็นับ นะฮะเลือกว่าเอาไปง่ายๆเรื่องความรักเนี่ย ระวังมีปัญหาเพราะอะไรฮะเพราะดาวเจ้าเรือนเขากอดกับ ดาวอริอยู่ นะเขากอดกับดาวอริอยู่นะฮะ ลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมให้ระวังมีปัญหากับ คู่ครอง เรื่องความรักเนี่ยให้ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับความรักอะนะจะเป็นคู่ครองเลยหรือจะเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนพึ่งคุยได้หมด นะ ให้ระวังมีปัญหากับความรัก นะในเดือนตุลาคมครับนะ ทีนี้บางคนก็แค่ลิ้นกับฟันครับ เขาเป็นดาวจรมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยว ดาวศุกร์เนี่ยก็ย้ายหนีมาพิจิกแล้วกลางเดือนเนี่ยนะกลางออกไปปลายแถวแถว16หรือเปล่าล่ะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนะเขียนไว้ลืมแล้วนะฮะ อาจจะเรียกว่าแถวแถว วันที่16หรือเปล่า ใช่นะฮะ16ตุลาเดี๋ยวพระศุกร์ก็เดินหนีแล้ว นะแต่อาริก็ยังอยู่คู่ของ <laughs> อาริก็ยังอยู่เหมือนกับ พอกันทีเดินหนีดีกว่าระวังไว้นะ <laughs> พอกันทีเดินหนีดีกว่าระวังนะระวังเกณฑ์นี้นะจ๊ะระวังให้ดีนะ อยากจะขอเตือนเรื่องความรักของลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมครับนะ หาก มี ปากมีเสียงกัน อยากจะให้คือดาวเขาอยู่อย่างเงี้ย ดาวเอาเรื่องอ่ะ คุณช่วยระงับสติอารมณ์สักนิดอย่าสติแตกครับช่วยเฮ้ยเงียบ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  นะรออะไรฮะรอสักประมาณ 17-18 ตุลาไปแล้วเนี่ยให้ดาวพระศุกร์เดินหนีไปก่อน คือเขาปัญหาใช่ครับปัญหายังอยู่ที่ ภพปัตตนิภพคู่ครองแต่ดาวคู่ครองอ่ะเฮ้ยฉันเดินออกมาแล้วมันจะเบาบางลงครับ นะฮะค่อยแล้วค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะฮะอย่าใจร้อนเข้าหาครับนะฮะ คือจริงๆเกณฑ์แบบเนี้ย นะครับเกณฑ์แบบเนี้ย ถ้าดาวเดิม ไม่ร้ายกาจเรื่องคู่ครองนะฮะ อาจจะทะเลาะกันแล้วก็จบกันแค่นั้นเล็กๆน้อยๆฮะดาวเดิมไม่ได้ทำร้ายอ่ะนะฮะ ทะเลาะกันได้ครับ แต่เดี๋ยวก็ ปรับความเข้าใจกันแล้วเราดีกันนะดาวมาแค่ทะเลาะกันแต่ถ้าบางคนเนี่ยดาวเดิมเขาเนี่ย มีเกณฑ์หย่าร้างอยู่ในดวงชะตาเดิมเนี่ย เมื่อจรมาแบบเนี้ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวศุกร์เดินหนีไม่ใช่เรื่องหายนะกูไปแล้ว <laughs> ระวังให้ดีระวังให้ดีนะฮะ ในทางแก้ไขนะครับ แนะนำครับ นิ่งนิ่งครับช่วยได้เยอะเลยฮะนะ เราก็ยังรักเขาอยู่เขาก็ยังรักเราอยู่มันได้ครับลิ้นกับฟันทะเลาะกันได้ครับ นิ่งเสียตำลึงทองอะอย่างที่เขาว่านะ เราหยุดนิ่งซะให้ปัญหามันเบาลงพอคนหนึ่งก็คือมันตบมือสองข้างมันจะดังอะฮะถ้าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอะฮะถ้าคุณนิ่งมันจะตบมือข้างเดียว นะเขาแรงมาเราเป็นน้ำครับซับไว้เลยฟรึบ รอวันดีคืนดีค่อยมาคุยกันใหม่อย่างเนี้ยเกิดประโยชน์ครับนะฮะอย่าไปเรียกว่าเธอแรงมาฉันเป็นก้อนซีเมนต์เลยครับเด้งกลับอย่างแรงเท่าไหร่เด้งกลับเท่านั้นเดี๋ยวก็พัง นะบางคนไม่พังครับทะเลาะให้ตายไม่เลิกหรอกครับเดี๋ยวก็กลับมาดีเพราะอะไรฮะดาวเดิมเขาไม่มีนี่ไอ้เรื่องหย่าร้างอ่ะพอไม่มีก็ไม่มีหรอกครับนะดาวเดิมคือระเบิดครับดาวจรคือไฟแช็กครับนะถือระเบิดอยู่มีดาวหย่าร้างอยู่ไฟแช็กมาตึงเงี้ยนะ แต่ต้อง คือไม่ใช่มาอยู่อย่างนี้ต้องเลิกกันหมดนะไม่ใช่ครับมันมากันบ่อยๆครับแต่อะไรฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ ศุกร์เขาไม่เสีย พุธเขาไม่เสียต่อให้มีดาวเดิมทำร้ายอยู่ ไฟแช็กเนี่ยเปียกน้ำครับจุดไม่ติดหรอกครับนะ ยกเว้นฮะ ศุกร์และพุธศุกร์หรือพุธก็ได้ศุกร์หรือพุธนะมีจุดเสียหาย เยอะเหลือเกินทีนี้ไฟแช็กมันจุดมาตะกายเลยแชะตูม เรียบร้อยครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ย ศุกร์ร่วมพุธเดิมมีหย่าร้างเลิกกันทันทีบ้ามึงเลิกกันทุกปีแหละทีนี้ <laughs> นะมันต้องเข้าเกณฑ์อื่นๆด้วยนะยืนยันครับนะเกณฑ์แรงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยดาวอยู่ตรงนี้เอาเรื่องไม่ใช่ครับมันจะต้องมี1 2 3 4 5นะคือคณะลูกขุนอ่ะภักษาเอ่ยนู่นเอ่ยนี่เอ่ยนั่นเอ่ยโอ้โหลุมเล้าเรียกว่า ฉันมาเพื่อเช็คบิลละรอบนี้ ไม่มีจุดเดียวซะเลยเอาแน่เราเว้ยแต่ทุกอย่างต้องมีแต่ คุณลองเงียบดูสิครับเชื่อผม เอาน้ำเย็นเข้าลูบครับ เกณฑ์เนี้ยไฟแช็กจะเปียกทันทีครับเชื่อผมอะเชื่อผมอะนะเชื่อผมอะ เพราะเคยทำนายแบบนี้มาแล้วแล้วก็บอกให้เขาทำเขาทำไฟแช็กเปียกน้ำทันทีเลยจริงๆมันระเบิดแล้วล่ะมันเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ไฟแช็กเปียกน้ำได้ครับยืนยันครับทำตัวให้เป็นน้ำฮะให้มันเปียกไฟแช็กมันจะไม่ระเบิดครับเชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะจริงนะฮะเชื่อผมเชื่อผมนะฮะนี่แหละครับถ้าเรื่องคู่ครองเนี่ยเกณฑ์เนี้ยอย่างที่บอกครับ เกณฑ์นี้ก็ร้ายกาจอยู่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าดวงเดิมอะมีระเบิดว่าถ้าไม่มีระเบิด ไฟแช็กมายังไงก็จุดไม่ติดแต่ถ้ามีระเบิดอยู่ทำไฟแช็กให้เปียกน้ำครับ อันนี้คือคำแนะนำส่วน พระเสาร์พระราหู แล้วก็พระรหัสเนี่ยโดยละเอียดกว่านี้ ผมมีคลิปแยกแล้วลัคนาราศีเมษ ทำนายครึ่งปีหลังของปี67เนี้ยผมมีคลิปยาวๆฟังแบบเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับ เสาราหูพระรหัส เป็นตัวตั้งในจุดทำนายเลยผมมีคลิปอยู่แล้วคุณดูคลิปนั้นก็ได้มารวมคลิปนี้ก็ได้ เกิดประโยชน์ในเดือนนี้ครับนะเท่ากับว่าในเดือนนี้ ให้ดูพระรหัสให้ดีๆ ให้ดูอังคารให้ดีๆ นะในเรื่องเงินเงินทองทองนะถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะลัคนาราศีเมษ ในเดือนตุลาคมถ้าจะดูเรื่องเงินดูพระรหัสให้ดีว่าทักษาเสียไหมทักษาเสียเงินจะเดือดร้อนได้ครับอังคารเสียไหมถ้าอังคารเสียการติดต่อประสานงานมันจะติดขัดครับ แต่ลัคนาราศีเมษ ในเดือนตุลาคมถ้าจะดูเรื่องความรัก ให้ดูดาวศุกร์ให้ดูดาวพุธให้ดีๆครับ ศุกร์ไม่เสีย พุธไม่เสียรักนี้ไม่สะเทือนครับ แต่หากศุกร์เสียพุธเสีย รักนี้สะเทือนแน่ครับแต่อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกนะครับ ทำตัวให้เป็นน้ำเย็นเอาไว้ไปทำให้ไฟแช็กมันเปียกเสียมันจุดไม่ติดหรอกครับเชื่อผมประมาณนี้ครับลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมสวัสดีครับผม